เป็นทุกข์ทางใจอันดับต้นๆซึ่งเป็นธรรมดาของโลกดังคำพระที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ ชีวิตปกติเป็นทุกข์อยู่แล้ว แต่หลายคนต้องเจ็บเพิ่มหลายเท่าจากกรรมที่เคยผิดศีลข้อสามในอดีตคือการนอกใจคนที่เรารัก ผิดลูกผิดเมียคนอื่นมีความสัมพันธ์อารมณ์กับบุคคลต้องห้าม เมื่อทำกรรมไม่ดีไว้จะเกิดพลังงานรูปแบบหนึ่งสะสมในจิตของตัวตนเอง มีผลดึงคนที่มีพลังคล้ายๆกันมาใกล้หรือชอบพอถูกคอกันง่ายขึ้น หากเคยนอกใจเป็นชู้ หลังเกิดมาใหม่หรือเวลาต่อมาจะดึงให้ถูกชะตากับคนเจ้าชู้ที่มีหลายใจนั้น ก็จะทำให้หมั่นไส้หรือมองข้ามคนที่ดีมีศีลธรรมที่รักจริงไปเสีย คำที่ว่าผู้หญิงชอบคนไม่ดีผู้ชายชอบผู้หญิงเร้าใจความจริงก็คือผู้หญิงไม่ดี กิเลสหนามักจะชอบผู้ชายที่ไม่ดีกิเลสหนาเช่นเดียวกัน ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงเร้าใจเย้ายวนมีแต่พวกที่หื่นกามเท่านั้นไม่ได้ชอบเพราะรักจริงๆผู้หญิงดีจะชอบคนที่ดีขยันรักจริงดูแลครอบครัวได้ ผู้ชายดีต้องการกุลสตรีมาเป็นแม่ของลูก นอกนั้นก็แค่เป็นที่ระบายอารมณ์ ลองนึกถึงคนที่พร้อมทั้งหน้าตาฐานะการศึกษา จะเป็นที่ชื่นชอบในใจของหลายๆคน แต่ให้คิดจีบเป็นแฟนอาจจะลังเลว่าเราไม่คู่ควร คงไปกันได้ยาก ยกเว้นมีดีๆพอกัน คนบางคนปล่อยตัวมั่วอารมณ์มานาน หากได้เจอคนดีพร้อมทุกอย่าง ถึงจุดหนึ่งจะรู้สึกไม่คู่ควรขยะแขยงตัวตนเอง คิดอยากให้เขาเจอคนที่ดีกว่าเรา สะสมพลังงานหรือนิสัยแบบใดไว้จะเป็นสะพานให้เชื่อมกับคนในระดับเดียวกันได้ง่าย คนรักที่ไม่นอกใจ ต้องเป็นคนดีรักษาศีลเท่านั้น ซึ่งจะได้คนดีมีศีลเป็นคู่ครอง ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยต้องมีศีลและมีดีให้พร้อมก่อนด้วยถึงจะครองคู่ยาวนานและมีความสุขได้จริง การผิดศีลข้อสามมักจะส่งผลให้จิตพร่ามัวตัดสินใจแล้วมองคนผิดกว่าจะรู้ไม่ดีจริงแล้วเนี่ยอาจจะเสียตัวหรือหลงรักไปแล้ว หลายคนเจ็บเจียนตายเพราะทุ่มความรักจนหมดใจ เฝ้ารำพึงรำพันแต่ว่า ทำไมถึงโดนทำร้ายแบบนี้ ทั้งที่เป็นคนดีไม่คิดนอกใจแม้มีโอกาส แต่หารู้ไม่ว่านั่นเป็นแรงกรรมที่เคยทำไว้ ดลจิตดลใจให้หลงรักคนผิดอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มากทำให้เจ็บตอนกำลังรักสุดหัวใจ เป็นจังหวะที่กรรมจัดสรรมาเอาคืน ให้สมกับที่เคยทำคนกับคนอื่นไว้ในอดีตแต่กลับทำให้บางคนเข้าใจผิดว่า ความรักจริงเป็นคนดีจริงจะเสียเปรียบเป็นคนโง่ต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว บางคนถึงขั้นประชดเลิกรักใครจริงเลยปล่อยตัวมั่วสุดโต่งไปก็มี มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์ได้ด้วยความรักคนที่มั่วในอารมณ์ได้ไม่เลือกหน้าโดยไม่ต้องมีความรัก เท่ากับสร้างจิตให้ห่างจากความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆหลังจากความตายแล้วมีโอกาสสูงที่จะได้เกิดใหม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เพื่อผสมพันธุ์ทางอารมณ์ได้โดยไม่ต้องมีความรัก ไม่มีใครลงโทษให้เกิดเป็นสัตว์แต่การจะไปเกิดเป็นอะไรนั้นขึ้นอยู่กับข้อมูลในจิตที่ได้สะสมไว้จะประมวลผลในการสร้างรูปกายใหม่ให้หลังความตายจากชาตินี้ไป ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วในเรื่องจิตใต้สำนึกที่ทำงานสร้างร่างกายจากเด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้เองโดยอัตโนมัติเป็นเครื่องยืนยันว่าจิตสร้างรูปกายได้จริงจิตประณีตย่อมสร้างรูปกายได้ประณีต จิตหยาบย่อมสร้างกายให้หยาบพิกลพิการหรือน่าเกลียดน่ากลัวให้แตกต่างกันออกไป ผลของวิบากกรรมจากชาติก่อน จะส่งให้มีรูปกายในปัจจุบันไม่ได้หมายความว่าจิตจะดีหรือชั่วเหมือนเดิม หากยังไม่บรรลุเป็นพระอริยะทุกคนยังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับเปลี่ยนไปเสมอด้วยกรรมในปัจจุบันนี้พาไป สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือกรรมที่ทำกับพ่อแม่ซึ่งย้อนให้ผลจากคนที่เรารักและเกรงใจมากที่สุดคือ ลูกคนรักลูกค้าหรือเจ้านาย แค่ตอนเด็กๆโดดเรียนกลับบ้านช้าปล่อยให้พ่อแม่รอด้วยใจที่ทรมานห่วงสารพัดโทรไปก็ไม่รับ วินาทีที่พ่อแม่คิดถึงลูกแทบจะขาดใจ อาจย้อนกลับให้ตัวเองต้องมีแฟนที่ชอบแอบหนีเที่ยวไม่รับโทรศัพท์ปล่อยให้รอเก้อหายไปไม่ห่วงใยเราเป็นประจำหากเป็นลูกที่ไม่เคยช่วยงานบ้านเลย อาจต้องรับกรรมเป็นขี้ข้านายจ้างเหนื่อยสายตัวแทบขาดเพื่อลูกค้าที่เราเคารพหรือกลายเป็นคนใช้ ให้คนที่ตัวเองรัก หลายคนไม่เคยเป็นห่วงแสดงความรักให้พ่อแม่ชื่นใจเลย กรรมนั้นจะส่งผลให้ได้คนรักที่เมินเฉยต่อเรา ทำให้รู้สึกว้าเหว่ไม่ต่างกับที่พ่อแม่เคยรู้สึกกับเราเช่นกัน มีคาถาแฟนรักคือทำอย่างไรกับพ่อแม่จะได้สิ่งนั้นคืนมาเสมอ การใส่อารมณ์ใช้คำแรงๆ ตะคอกใส่พ่อแม่เจ้าอารมณ์ งอนใส่ไร้สาระ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกรรมร้ายแรงที่รอจะสะท้อนคืนให้ตัวคุณ โดยผ่านคนที่คุณรักหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนแค่พอคาดเดาเท่านั้น ว่าสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าจะเกิดจากทำอะไรไว้ในอดีต วิธีการบรรเทากรรมเฉพาะด้าน จึงต้องหว่านให้ทั่วทำให้ครอบคลุมให้มากไว้ก่อน หากมีปัญหาในเรื่องของความรักแนะนำให้ทำบุญด้านที่เกี่ยวกับการให้ความรักโดยตรงก่อน เริ่มที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณและสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวคุณ ตัวอย่างเช่นการกอดหอมบอกรักพ่อแม่บ่อยๆ เพียงเท่านี้ก็มีโอกาสทำให้เจอคนที่รัก ที่กอดหอมและบอกรักบ่อยๆเช่นกัน สิ่งที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่สุขใจในอันดับต้นๆคือความรักความห่วงใยจากลูกตัวเอง งานวิจัยพบว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้มีกำลังใจสู้กับชีวิตสู้ปัญหาส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วย ใครที่เคยเลี้ยงสุนัขคงรู้ดีเวลาเขาดีอกดีใจที่เจอตัวเรานั้นแสดงความรักต่อเรานั้น มันทำให้หายเศร้าหายท้อใจ และมีความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อ จึงเกิดเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งเรียกว่าสุนัขบำบัดรักษาคนที่ป่วยในหลายๆประเทศ ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทำบุญกับพ่อแม่โดยให้ทำตัวดีๆไว้บ้างนั่นก็คือ ยิ้มดีใจ สีหน้าสดชื่นเมื่อเจอคุณพ่อคุณแม่ เมื่อโดนตีหรือโดนดุ ก็ไม่โกรธท่านนั่งฟังด้วยกิริยาอ่อนน้อมไม่แสดงอาการต่อต้าน พออารมณ์เย็นก็เข้าไปหาแล้วก็เอาใจท่านบ้าง ทำได้สารพัดก็ลองนึกดูเอา หลายคนรักสัตว์เลี้ยงของตัวเองมากกว่าลูกซะด้วยอีก เพราะสัตว์มันอ้อนเก่งใช่ไหม ถ้าลูกๆทำได้กับพ่อแม่อย่างนั้น รับรองว่าเป็นบุญใหญ่ที่ส่งให้คุณพ่อแม่มีความสุขมากขึ้น และแน่นอนว่าผลของกรรมจะส่งให้มีความสุขกับคู่รักลูกของคุณสืบต่อไปเช่นกัน ครูบาอาจารย์สอนไว้ถ้ามีปัญหาหัวใจ นอกจากบุญ ที่ต้องทำกับพ่อแม่ก่อน ให้ลองออกไปทำบุญให้หลายหลากชนิดติดต่อกันสักเจ็ดวันทำบุญให้ความรักด้วยการซื้ออาหารเลี้ยงสุนัขบ้างหรือแมวบ้างที่อยู่ตามข้างถนนหนทางนั่นแหละให้อาหารปลาบ้างไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าตามมูลนิธิ ซื้อขนมของเล่นไปแจกเด็กเร่ร่อนเยี่ยมคนที่ถูกทิ้งที่บ้านพักคนชราบ้าง ช่วยกิจกรรมของมูลนิธิต่างๆถวายเพลพระที่โรงพยาบาลสงฆ์ตักบาตรถวายสังฆทานต่างๆเหล่านี้เป็นต้น การเดินทางไปทำบุญเพียงลำพังจะทำให้เกิดความเข้มแข็งทางจิตใจของตัวเรา คนเราเนี่ยมีความทุกข์เพราะความรักเป็นส่วนใหญ่ มักมีจิตที่จ้องพึ่งพาหากำลังใจจากคนอื่นเสมอ แต่ถ้าต่างคนต่างต้องการความรักจากอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้น จึงเป็นเสมือนกับเสือที่ผลัดกันกินเนื้อก้อนเดียวกันจึงต้องมีความทุกข์ทั้งคู่ จะมีความสุขจริงก็ต้องเกิดจากต่างปรารถนาดีอยากทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข อยากให้คนที่เรารักนั้นมีความสุขไม่ใช่อยากได้ความสุขจากคนที่เรารักนะส่วนใหญ่บอกรักมากๆสุดท้ายรักตัวเองทั้งนั้นต้องการให้เขาเป็นของเราคนเดียวเขาชอบคนอื่นแล้วแต่ไม่ยอมให้เขาไปมีความสุขในคนที่เขาต้องการ การทำบุญในที่นี้หมายถึงคนที่ยังโสดนะ หรือคนที่เพิ่งอกหักใหม่ๆแต่สำหรับคนกำลังมีคู่การดูแลเอาใจใส่ ดูแลคนรักให้ดีเป็นสิ่งจำเป็นมาก การพูดจาสุภาพต่อกันทุกอย่าง ที่ปฏิบัติกับเขาไว้ ขอให้ทำเสมือนกับสมัยเพิ่งเริ่มจีบกันใหม่ๆรับรองได้ว่า คู่ของคุณโอกาสจะนอกใจเป็นไปได้น้อยมากเลยทีเดียว ทำดีกับแฟนเท่ากับทำบุญ การทำบุญคนเดียวเหมาะสำหรับคนโสดหรือคนที่เพิ่งโดนทิ้งใหม่ๆหรือ ต้องการเพิ่มความเข้มแข็งทางจิตเฉพาะบุคคล แต่ไม่เหมาะกับคู่รักหรือคนในครอบครัวที่ควรพาไปทำบุญร่วมกันเป็นประจำให้สังเกตแม่บ้านที่ชอบไปทำบุญคนเดียว มักจะมีปัญหาครอบครัวได้ง่าย ทั้งลูกดื้อสามีมีเมียน้อย ทำความดีจะเกิดคลื่นพลังบวกถ้ามัวเมาในกิเลสจะเกิดคลื่นพลังลบกระจายแผ่รอบตัว พลังงานที่ต่างกันจะผลักกันจะทำให้รู้สึกไม่ลงรอยกัน จึงไม่แปลกที่ลูกกับสามีจะเบื่อหน้าแม่ และเมียได้ง่าย สั่งสอนบอกอะไรไม่อยากจะฟัง คนไม่ดีอยู่ใกล้กับคนไม่ดีแล้วสดชื่นมีความสุข ลูกๆจึงไปมั่วอยู่กับเพื่อนๆที่ไม่ดี และสามีก็ไปร่าเริงกับผู้หญิงที่ไม่ดีพอๆกันเป็นการจำแนกคนแต่ละกลุ่มโดยธรรมชาติไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนไม่ดีจะคบกับคนไม่ดีเท่านั้น หรือช่วงกรรมเก่าให้ผล อาจหลงรักคนไม่ดีจนโงหัวไม่ขึ้นนั่นเอง การพาคนในครอบครัวหรือคู่รักไปทำกิจกรรมกุศลร่วมกันบ่อยๆจะส่งผลให้เกิดสายใยบุญผูกพันหัวใจไว้ เมื่อมีพลังบุญเท่ากันอยู่ร่วมกันจะอบอุ่นมีสุข ทำอะไรถูกคอถูกใจไปหมด การพาไปทำบุญยังเดาได้ว่าเป็นคู่บุญหรือคู่เวรมาก่อน โดยมากคนเป็นคู่บุญมาก่อนเนี่ย มักจะชวนกันทำบุญโดยไม่ต้องบอกหรือต้องบังคับกัน ทำได้ราบรื่นต่างกับคู่เวรที่ชวนกันไปทำบุญยากอุปสรรคมาก มีเหตุให้เจ็บป่วยรถเสียอาจผิดใจกันอย่างไม่มีสาเหตุทั้งก่อนและหลังทำบุญอย่างไรก็ดีไม่ว่าจะเป็นคู่บุญหรือคู่เวรมาก่อน อย่าลืมหลักที่ว่าดวงและทุกอย่างเปลี่ยนไปด้วยกรรมปัจจุบัน คู่บุญที่ไม่ชวนกันทำบุญไม่นานอาจกลายเป็นคู่เวร คู่เวรที่กรรมเล่นงานให้ต้องมาครองคู่เพื่อทำร้ายกัน หากตั้งมั่นร่วมกันทำความดีอย่างสม่ำเสมอ อาจเปลี่ยนเป็นคู่บุญ ครองคู่อย่างมีความสุขได้ไม่ยากเพียงแต่ต้องอดทนพยายามสูงสร้างกุศลให้มากกว่าอีกหลายเท่า หลักของการทำบุญบรรเทากรรมคือจิตที่สำนึกผิดและยอมรับว่าทุกข์ที่เจอคือสิ่งที่เราเคยทำไว้ และกำลังชดใช้คืน เจ็บแค่ไหนก็นึกย้อนให้ได้ว่า เราต้องเคยทำกับคนอื่นไว้เท่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้หลายเท่า ที่เจออยู่คือการใช้หนี้ ซึ่งมันจะหมดและบรรเทาไปในที่สุดได้ไม่นาน ตั้งจิตสมาทานรักษาศีลข้อสามอย่างเข้มงวด ต่อไปจะไม่ผิดด้านนี้อีกแล้ว ทำบุญทุกครั้งอุทิศให้กับคนที่เราเคยทำร้าย เคยเป็นชู้หรือแย่งคนรักเขามาก่อน แม้จะเป็นอดีตชาติที่เราไม่อาจรู้ชื่อได้ก็ตาม สวดมนต์ทำสมาธิกราบขออโหสิกรรม ขอให้เขายกโทษให้ ทำให้เป็นประจำย้ำสัญญากับตัวเองให้ได้ว่าเข็ดแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะตั้งต้นเป็นคนใหม่รักษาศีลโดยเฉพาะข้อสามให้บริสุทธิ์ให้ได้การร่วมเผยแผ่ธรรมะฟังธรรมะให้หลายหลากเป็นประจำจะทำให้เกิดปัญญาและมองเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้นเป็นการทำบุญบรรเทากรรมให้กับตนเองได้ง่ายที่สุดเพราะจะทำผิดจนต้องทุกข์อีกก็เพราะขาดปัญญาและขาดสติ เมื่อมีบุญมีศีลทำดีให้ถึงพร้อมเชื่อมั่นได้เลยว่า กฎแห่งกรรมจะจัดสรรคนดีสิ่งดีๆเข้ามาให้ในเวลาอันไม่นาน แต่ห้ามทำดีด้วยใจโลภอยากได้คนดีมาเป็นคู่รักนะ ของดีถึงเวลาจะมาเอง แม้อยู่คนละมุมโลกก็ตาม สำหรับคนที่ทำกรรมร้ายแรงจนอภัยได้ยาก อาจต้องบวช ถือศีลครองพรหมจรรย์ครองชีวิตโสดเท่านั้น ถึงจะเป็นการบรรเทากรรมที่ผ่อนหนักเป็นเบาได้ บางคนกรรมหนักชนิดที่ว่ามีคู่เมื่อไหร่ต้องโดนนอกใจเมื่อนั้น ไม่มีทางมีความสุขกับชีวิตคู่ได้เลย ซึ่งไม่ควรเสียใจหรือว่าเสียดาย เพราะต่อให้เป็นคนที่สมหวังกับความรัก วันหนึ่ง ต้องทุกข์ใจแสนสาหัสเมื่อคนรักนั้นได้จากไปเช่นเดียวกัน ความโสดก็แค่ความเหงาแต่คงไม่เศร้าปริ่มจะขาดใจเท่าคนที่เรารักนั้นหายตายจากไปต่อหน้า หลายคนอาภัพในความรักเลยได้ดีทางธรรมะ อาจจะสุขกว่าเป็นล้านเท่า ทุ่มเทรักพ่อแม่ดีที่สุดสุขกว่ามากเลยทีเดียว แนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการทำบุญให้ทุกด้านแล้วเนี่ย ให้งดฟังเพลงเศร้าๆงดอยู่ในที่แคบๆหรือหรือสถานที่เดิมๆที่กระตุ้นให้คิดถึง พยายามอย่าอยู่นิ่งให้หากิจกรรมเคลื่อนไหวออกกำลังกายเดินเล่นในสถานที่ที่มีอากาศดีๆถ้าเดินแบบเจริญสติจะดีมากโดยระลึกว่ากำลังก้าวเท้าซ้ายหรือขวา เท้าไหนกระทบพื้น แต่สำหรับคนที่เพิ่งเจ็บใหม่ๆแทบทนไม่ไหวอาจต้องพึ่งยาแก้แพ้ที่ไม่อันตรายเข้าช่วยจะดีกว่าบางคนดื่มสุราหรือเสพยาเสพติด ยากลุ่มแก้แพ้หลายตัวจะทำให้ง่วงในสามวันแรกๆคิดหิวข้าวอย่างน้อยกินได้นอนหลับในช่วงแรกๆบ้างก็ยังดี เพราะถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับจะมีผลต่อสมองและก็เพิ่มความเครียดจนคิดสั้นได้ง่ายขึ้นอีก ยังมีคลื่นเสียงบำบัดเปิดฟังผ่อนคลายหลับง่ายๆหาฟังได้ไม่ยากใน YouTube ความสำคัญของการแก้ปัญหา หลายอย่างอยู่ที่การอดทนรอให้เวลาผ่านไป ไม่ใช่สารพัดเหตุผลที่หลายคนรุมเข้ามาสั่งสอนจนกลายเป็นซ้ำเติมคนที่กำลังทุกข์ใจให้เกิดความเครียดหนักกว่าเดิม เรื่องของใจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนคงไม่สามารถอธิบายให้ครบถ้วนในเวลาอันจำกัดนี้ อีกหนทางสำหรับคนที่มีปัญหาชีวิตในทุกด้าน เจ็บเจียนตาย นอนไม่หลับ ชีวิตไม่สดใส จิตใจหดหู่ แนะนำให้ไปพบแพทย์ทางด้านจิตเวชโดยตรงจะดีกว่า แม้แต่คนทำงานหนักมากเป็นโรคเครียดโดยไม่รู้ตัวกันเยอะแยะมากมาย อย่าคิดว่าต้องให้บ้าเสียก่อนแล้วก็ไปหาหมอ อันนี้ไม่ดีเลยทีเดียว จริงๆคนในปัจจุบัน สังคมเมืองที่มีความเครียดสะสม ก็ควรจะไปพบจิตแพทย์บ้าง เขาจะมียาช่วยให้ผ่อนคลายหลับง่าย ช่วยเรื่องบรรเทาทุกข์ทางใจได้ดีมาก ประเภทคนอกหักผิดหวัง อาจไปพบแพทย์จิตเวชอย่างน้อย ยาเคมีให้ผลดีในช่วงคับขันของชีวิตนะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งค่อยมาหาทางทำใจกัน ซึ่งคนประสบเหตุใหม่ๆหลายคนสู้ไม่ไหว ต้องจ่ายยาเท่านั้นถึงจะเอาอยู่ ยังมีการยืนยันทางแพทย์ว่า แม้แต่เด็กบางคนก้าวร้าวไม่ใช่เด็กดื้อ แต่เพราะมีปัญหาเคมีในสมองหลั่งไม่เท่ากัน หรือแปรปรวน ต้องพึ่งยาเท่านั้น ให้ดุด่าตีให้ตายก็ไม่หาย บางอย่างต้องพึ่งแพทย์ อย่าคิดว่าทำใจอย่างเดียวพอ โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นบางคนที่เคยเสพยา จะมีปัญหาเรื่องสมอง ควรพบแพทย์เพื่อจ่ายยาปรับคลื่นสมองจะดีกว่าที่สุด สำหรับท่านที่มีปัญหากับคู่ครองที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาอย่างไรดี ก็ขอแนะนำให้สวดมนต์ทุกวัน ทำบุญให้หลากหลายชนิด แล้วอธิษฐานจิตหลังทำบุญดังนี้ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ดีแล้ว หากคนที่อยู่ด้วยหรือคบอยู่ขณะนี้ ถ้าคบต่อไปจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ เป็นบุคคลที่ไม่ถ่วงความเจริญ ส่งเสริมให้ได้ทำดีได้มากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ได้รักกันครองคู่กันไป ขอให้เขาปรับตัวเป็นคนดีขึ้น ขยัน เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นคนที่รักดี แต่ถ้าหากอยู่ร่วมกันคบกันต่อไป แล้วจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข ถ่วงความเจริญ พาแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ต่างคนต่างไปโดยไม่มีใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ขอให้ตัดใจจากกันได้โดยไม่เหลือเยื่อใย เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ขอหมดเวรหมดกรรมกันแต่เพียงนี้ ขอให้ต่างคนต่างไปดีมีสุข ต่างคนต่างไปเจอคู่ครองที่เหมาะสมกับตัวตนเอง ในเร็ววันนี้ด้วยเถิด ก็ให้อธิษฐานย้ำๆด้วยใจเป็นกลาง ปราศจากความโกรธอาฆาตส่งแต่ความปรารถนาดีให้กันและกัน ทำบ่อยๆแรงอธิษฐานมีจริงขอแค่ตั้งใจจริงสามารถอธิษฐานได้ด้วยหลักจิตใต้สำนึก สำหรับการอธิษฐานแนวนี้เคยแนะนำให้หลายๆท่าน ปรากฏว่าได้ผลรวดเร็ว มีจิตที่มีพลังมาก กรณีที่จิตไม่เชื่อตัวอย่างเช่น การเห็นผี เชื่อไหมว่าคนที่ใจฝังแน่นไม่เชื่อว่าผีมีจริง ให้ผีมายืนรอบตัวก็มองไม่เห็น หรือเห็นแล้วก็ยังไม่เชื่อ ทุกอย่างสำคัญที่ใจ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแล้วมันจะไม่มีแต่ไม่เชื่อจะไม่ได้สัมผัสไม่ได้เห็นเหมือนปิดประตูไม่รับรู้อะไรนั่นเอง เพิ่มเติมก็คือว่า ลองหาไฟเสียงสมาธิดอกไม้แล้วทำตามเสียงจูงไปเรื่อยๆจะช่วยบรรเทาความทุกข์แล้วก็ทำให้สบายใจขึ้นได้ พอจับหลักได้แล้วเนี่ยน้อมจิตมีวิธีพลังทางจิตอย่างไร ก็ให้ส่งพลังนี้ไปหาคนที่เรารักหรือคนที่เรามีปัญหาจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นจิตใจจะเข้มแข็งขึ้น อย่ามัวแต่ห่วงทำบุญหรือว่าโทษเวรโทษกรรมอย่างเดียว ความรักเป็นสิ่งที่ต้องมีอะไรเสมอกันทั้งสองคน หากว่าเราใจเร็วด่วนเลือกคนที่ไม่เหมาะสมโอกาสที่จะผิดหวังทุกข์ทรมานก็จะมีสูงมาก แต่ถ้าเจอคนที่ใช่มีดีมากพอ ไม่มีทางอื่นหรอกที่ใครจะโง่นอกใจ สำคัญที่สุดคือการเลือกคบคนมาเป็นคู่ครอง ถ้าเลือกผิดต้องคิดจนตัวตายดังนั้นต้องใจเย็นๆอีกทั้งเวลามีปัญหา หัดย้อนมองดูตัวเองบ้าง อย่าโลกสวยว่าคนเรารักกันด้วยใจ สาบานได้ไหมว่าถ้ามีตุ๊กตาสองตัว ตัวหนึ่งเก่าดำเหยิน อีกตัวหนึ่งขนฟูน่ารักสวยคุณจะเลือกตัวไหนมานอนกอดหรือตั้งอยู่ในบ้าน ดาราหน้าตาดีกับขี้เหร่คุณอยากให้ใครเป็นพระเอกเป็นนางเอกมากกว่ากัน มนุษย์เรานั้นถ้ายังมีกิเลสต้องการของสวยของงามเสมอ การดูแลตัวเองจึงสำคัญมากอย่าปล่อยให้เป็นคนที่ดูแก่เหี่ยวเกินวัยปล่อยตัวหุ่นเพละ ไม่รู้จักเลือกเสื้อผ้าหน้าผมให้เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ใช่พยายามฝืนความแก่นะ แต่อย่าให้แก่จนเกินวัยให้ดูดีสมวัยให้มีความพอดีด้วย ถ้ารู้จักวิธีดูแลตัวเองดีพอแล้วเนี่ย คุณจะดูอ่อนกว่ารุ่นเดียวกันได้จริง ไม่จำเป็นต้องพึ่งสินค้าราคาแพงๆศัลยกรรมหรือนวัตกรรมจากคลินิกเสริมความงาม เพียงแค่รู้จักออกกำลังกาย กินผักผลไม้ให้เพียงพอ เลิกกินอาหารขยะหวานมันทอดเคี่ยหนังหมูหนังไก่ออกจากจานข้าวบ้าง เรียนรู้เรื่องธรรมชาติบำบัดบ้างสมุนไพรและอาหารเสริมจากธรรมชาติราคาถูกๆจะช่วยบำรุงร่างกายให้สดชื่น ไม่แก่ก่อนวัยได้จริง ซึ่งจำเป็นต้องเรียนรู้และศึกษาไว้ เรื่องพวกนี้แม้ไม่สนใจทำเพื่อความสวยงาม แต่ก็มีผลดีต่อสุขภาพอย่างมากผิวดีหุ่นดีอย่างไรก็ได้เปรียบ การเอาใจคนรักพูดจาอ่อนหวานจะประคองรักได้ยาวนาน สารพัดเรื่องที่เรามักจะมองข้าม แท้จริงคือกรรมปัจจุบันทั้งนั้นที่ทำให้ทุกข์เพราะรัก ถ้าคุณมีดีมากพอแล้วเนี่ยดูแลตัวเองและคนรักได้ดีพอโอกาสจะเจอเจอความทุกข์เพราะรักยากมากทีเดียว อย่าลืมนะว่าพลังงานเหมือนกันจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้าหากัน แต่ถ้าเราสะสมพลังงานแบบไหนไว้มันจะดึงคนแบบนั้นมาชอบพอรักกันได้ง่ายๆอยากได้คนรักแบบไหนให้ทำตัวแบบนั้นไว้ก่อน ถ้าเรามีศีลมีความดีมีบุญมากพอ การจะได้คนมีบุญมีศีลรักจริงไม่ใช่เรื่องยากมากเลย อยากได้เจ้าชายที่แสนดีมาครองคู่ต้องอัปเกรดตัวเองให้เป็นหรือใกล้เคียงกับเจ้าหญิงก่อนด้วยมันจึงจะเหมาะสมกันมีโอกาสครองคู่แบบมีความสุขได้จริงต้องทำตัวเองให้มีคุณค่าก่อนรักตัวเองให้ถูกทางก่อนด้วยการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนจะรักคนอื่นหรือให้คนอื่นมารักเรา ที่สุดคือหัดรักตัวเองให้เป็นก่อนนั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญ